สถิติสุดทึ่งไทยลีก ทีมเจ้าบ้านชนะรวด สอง สัปดาห์ พร้อมพรีวิวศึกไทยลีกนัดมันเดย์ไนท์บิ๊กเกม สอง คู่โปลิศเทโรพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทรูแบงคอกทำศึกผ่าเมืองปทุมธานีรับการมาเยือนของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ปเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางพวกเราด้วยนะครับศึกบอลลีโวไทยลีกที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างสนุกเข้มข้นนะครับตั้งแต่เกมที่ สี่ วันที่ สิบห้า กันยายนนะครับถึงเกมที่ ห้า ที่กำลังฟาดแข้งอยู่ในสุดสัปดาห์นี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนแล้วก็จะมีลงฟาดแข้งกันอีก สอง คู่ในเย็นวันนี้นะครับ ยี่สิบห้า กันยายนปรากฏว่านะครับมีผลการแข่งขันที่บังเอิญมากๆนะครับเป็นเรื่องที่บังเอิญจริงๆหรือว่าเป็นเรื่องที่จงใจนะครับเพราะว่าผลการแข่งขันปรากฏว่ามีทีมเจ้าบ้านนะครับเก็บชัยชนะรวดได้ทั้งหมด สิบสาม จาก สิบห้า นัดเลยนะครับเหลืออีกสองเกมนะครับที่ยังไม่รู้ผลนั่นก็คือเกมที่จะลงฟาดแข้งกันในช่วงเย็นวันนี้เป็นเกมระหว่างโปลิศเทโรเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพบกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งหากเกมในสองคู่ที่จะฟาดแข้งกันในค่ำคืนวันนี้นะครับเจ้าบ้านทั้งโปลิศเทโรแล้วก็ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเอาชนะได้ทั้งหมดก็จะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลไทยนะครับที่เจ้าบ้านเอาชนะรวดได้ทั้งสองสัปดาห์เลยนะครับนี่ก็เป็นโปรแกรมนะครับแล้วก็ผลแข่งขันที่ผมเอาขึ้นมาให้ดูนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนจนถึงเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคู่สุดท้ายระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับ พี ที ประจวบนะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านชนะรวดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับวงการฟุตบอลไทยลีกของบ้านเรานะครับหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่องล็อกผลบอลครับด้านความพร้อมของเกมไทยลีกสองคู่ที่จะฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่คู่ระหว่างโปลิศเทโรนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับไปเริ่มกันที่โปลิศเทโรของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับความพร้อมเกมนี้ทางโปลิศเทโรครับที่บุกไปแพ้ราชบุรีมา หนึ่งหก เกมนี้จะไม่มีแม็กครีเวย์นะครับกองหลังที่ยืมมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับรวมไปถึงบาโบมาร์คแลนดี้ตัวรุกที่โดนใบแดงจากเกมล่าสุดนะครับขณะที่กลุ่มกำลังอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นสรุตณศรีนะครับลงเฝ้าเสาเหมือนเดิมส่วนแผงหลังก็เป็นไอแซคคอนนี่ยืนปักหลักเป็นแกนหลักนะครับส่วนแดนกลางสวิพานทองแล้วก็เวงตันพิโอรี่นะครับยังคงปั้นเกมในแดนกลางนะครับส่วนตัวรุกวางวูกึนยองรวมไปถึงความเมคาริคารีรวมไปถึงทางอับดุลฮาฟิกบุลละเฮงนะครับคอยโจมตีริมเส้นส่วนสยามแยบนะครับกองหน้าดาวรุ่งเป็นตัวสอดแทรกแล้วก็ลุ้นเป็นตัวเปลี่ยนเกมลงมาเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกันกับเจนภพโพขีครับข้ามไปที่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของอาร์เธอร์ปาปาสฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมเลยครับล่าสุดก็เอาชนะเจอเจียงใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สี่หนึ่ง ความพร้อมเกมนี้ถือว่าสภาพทีมสมบูรณ์มากๆนะครับจะได้สุภชัยใจเด็ดกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกในแนวรุกอีกครั้งนะครับส่วนขุมกำลังอื่นๆยังอยู่กันครบครับแนวรับมีศิวรักษ์เทศสูงเนินรวมไปถึงดิออนคูแล้วก็คิมมินฮยอกเป็นตัวหลักในแผงหลังนะครับส่วนริมเส้นก็น่าจะเป็นสลักไหมะโคนแล้วก็สุพรปินกาตาโพที่กำลังฟอร์มการเล่นดีมากๆนะครับแดนกลางธีราทรบุญมาทันน่าถูกขยับขึ้นมาเล่นบนแผงมิดฟิลด์ร่วมกับทางโกลันคาสิตนะครับที่กำลังฟอร์มการเล่นร้อนแรงมากๆส่วนตัวรุกนิโคลาคาโดโซลามิวเซเดเยฟรวมไปถึงลอสนาดูเบย่าแล้วก็สุภชัยใจเด็ดพร้อมลุยครับโดยมีพิรดลฉ่ำรัศมีเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในแดนกลางที่มีโอกาสสอดแทรกลงสนามเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันกับรัตนากรใหม่คามีครับความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับแม้ว่าฟอร์มการเล่นของโปลิศเทโร เอฟ ซี จะไม่ดีนะครับเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้ราชบุรีมา หกหนึ่ง แต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของพวกเขาถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับโดยเฉพาะการเจอกับทีมใหญ่มักจะทำได้ดีเสมอแต่ว่าเกมนี้แตกต่างกันออกไปครับเพราะว่าทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องการเดินหน้าคว้าชัยชนะทุกเกมต่อจากนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มการเล่นของบุรีรัมย์ดีมากๆนะครับไม่เสียประตูให้ใครในลีกนะครับเพิ่งจะมาเสียในเกมกับเจ้อเจียงแล้วก็ที่สำคัญเกมรุกกำลังลงตัวแผนการเล่นของพวกเขาเลยนี่อย่างดุดันเผ็ดร้อนมากเลยนะครับอยู่ที่ประตูแรกแล้วนะครับว่าจะมาตอนไหนหากประตูแรกมาเร็วโอกาสที่จะสกอร์ไหลมีสูงแน่นอนจุดเปลี่ยนแล้วก็ตัวแปรสำคัญอีกหนึ่งอย่างในเกมนี้นะครับนั่นก็คือสภาพฟ้าฝนนะครับหากเกมนี้มีฝนตกลงมานะครับก็น่าจะทำให้เกมจากที่บุรีรัมย์จะได้เปรียบกลายมาเป็นเกมที่สนุกสูสีอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ฝนก็อาจจะมีส่วนในการเป็นตัวแปรที่จะทำให้ผลการแข่งขันออกมาไม่เป็นใจให้กับบุรีรัมย์ด้วยนะครับต้องดูหลายอย่างประกอบกันด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อดูภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับยังเชื่อว่าบุรีรัมย์ยังดูดีแล้วก็เหนือกว่าแล้วก็น่าจะเอาชนะโปลิศเทโร เอฟ ซี ไปได้อย่างแน่นอนครับส่วนคู่บิ๊กเกมนะครับระหว่าง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดความพร้อมทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่เจ้าบ้าน ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด เกมที่ผ่านมาบุกไปเอาชนะไลออนซิตี้นะครับในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองศูนย์ ความพร้อมเกมนี้ยังต้องเช็คความฟิตของมานูเอลทอมเบียกองหลังเพียงคนเดียวนะครับว่าจะพร้อมลงสนามในเกมนัดนี้หรือเปล่าขณะที่กลุ่มกำลังอื่นยังอยู่กันครบนะครับแนวรับมีเอลตันคอนคาเวสรวมไปถึงสุพรรณทองสงคอย standby อยู่แล้วนะครับรวมไปถึงทางผู้ที่นันวรรณศรีอีกหนึ่งคนก็พร้อม standby ลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟส่วนริมเส้นก็เป็นพีรพัฒน์นชยาแล้วก็นิติพงษ์เสลานนท์ครับส่วนแดนกลางธิติพันธ์พ่วงจันทร์กำลังร้อนแรงเลยนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นน่าจะยืนคู่กับปกเกล้าอนันต์ส่วนตัวรุกนะครับมีมามูดมิเลนโมต้าแล้วก็รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนะครับโดยมีบราซิลจาราดีเป็นตัวสอดแทรกอีกครั้งครับข้ามไปที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับของโค้ชธงธงชัยสุโกกีมีปัญหาเรื่องผู้เล่นในแนวรับบาดเจ็บเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลโตเคลิชวิกเตอร์คาโดโซ ลาฮันสจวตนะครับรวมไปถึงอิลิฟานฟานดี้แล้วก็อิกซานฟานดี้ด้วยนะครับแต่ก็ได้รับข่าวดีที่จะได้สันติภาพจันงอมแบ็คขวาฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งนะครับขณะที่ขุมกำลังตัวอื่นๆนะครับแนวรับก็ยังคงน่าจะใช้ชนภัทรบัวพันธ์แล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นชินภัทรลีออกนะครับเป็นตัวหลักส่วนริมเส้นก็อาจจะมีการขยับเอาทางพิธิวัฒน์สุกิจธรรมกุลนะครับถอยลงไปยืนเป็นริมเส้นทางฝั่งซ้ายนะครับส่วนแดนกลางข่าวดีก็ได้เจชนาทิพย์สงกสินฟิตกลับมาแล้วนะครับน่าจะยืนประจำการคู่กับสารัชอยู่เย็นนะครับรวมไปถึงเฟดดี้อาวาเลสส่วนตัวรุกนะครับวางอิกอร์เซเกเยฟแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาคอยไล่ล่าตาข่ายครับความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับเป็นเกมที่สูสีอย่างแน่นอนนะครับทรูแบงค็อกเล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญสภาพทีมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ขณะที่ บี จี เล่นเกมเยือนได้ไม่ค่อยดีนักนะครับในฤดูกาลนี้แล้วก็การเจอกับทรูแบงค็อกไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับพวกเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญปัญหาผู้เล่นในแนวรับของพวกเขาน่าจะส่งผลกระทบต่อเกมนี้ไม่น้อยยังไงก็ตามนะครับเกมนี้เป็นเกมใหญ่นะครับน่าจะสู้กันสนุกสูสีโอกาสจบลงด้วยผลเสมอมีมากที่สุดนะครับ